วันนี้จะมาแนะนำนะคะสกินแคร์นะคะสำหรับผิวแพ้ง่ายแบบเรานะคะ ด้วย Gentla นะคะ จะเป็นเซตเลยนะคะเซตสกินแคร์สำหรับคนแพ้ง่ายนะคะ คุณมันดำมันแบบนี้จริงๆนี่ ดูเลยนะคะนี่แพ้แมสเป็นสิวขึ้นตรงเนี้ยเต็มเลย ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะว่ามันค่อยๆยุบลง คืออย่างที่บอกไปว่าทุกอย่างมันใช้เวลาไม่ใช่ว่าทาวันนี้แล้วพรุ่งนี้สิวหายเลย แต่สำหรับจุดเปลี่ยนของเต้ยนะคะ ที่เต้ยรู้สึกได้ว่าแบบเออหน้าเราเปลี่ยนไปเลยอะก็คือวันที่ห้าวันที่ห้าค่ะทุกคนก็คือตื่นเช้ามา เราก็แบบส่องกระจกใช่ไหมแล้วเราเฮ้ยหน้าฉันแบบ มันดูเนียนจังวะ มันดูใสจังวะ มันดูเงา step แรกเลยนะคะ เราก็จะลงเป็นสเปรย์โลชั่นนะคะ มันจะเป็นเหมือนกับโลชั่นบำรุงหน้าค่ะ มาในรูปแบบสเปรย์ที่เป็นมากกว่าน้ำแร่นะคะ ทุกคน คือจะบอกว่าตัวเนี้ยฉีดปุ๊บรู้เรื่องเลยนะคะนี่ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เจลไฮยาเซราไมด์นะคะ ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่นเลยนะคะ ทุกคน และที่ปลื้มมากๆเลยนะคะ นี่ packaging เขานะคะ จะเป็นแบบ เป็นแบบนี้นะคะ คือเราอะกดตรงนี้ แล้วก็จะมีแบบตัวเจลอะออกมาจากรูนี้ค่ะทุกคน เราก็ นี่ ป้ายเลยค่ะ มันจะมีความใสมากเลยนะทุกคนแบบใสมากๆ ตัวนี้จะช่วยบำรุงในเรื่องของผิวใสเนียนนุ่มขาวกระจ่างใสนะคะ เป็นตัวแบบว่าบำรุงผิวนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายสำหรับช่วงเช้านะคะ ก็จะต้องหนีไม่พ้นแน่เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะกันแดดนะคะ เป็นกันแดดของเจนทรานะคะ จะบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่แค่กันแดดอย่างเดียวนะคะ ทุกคน เป็นกันแดดพร้อมบำรุงผิวชุ่มชื้น คือบอกเลยว่าทุกชิ้นมันจะแบบใส่ความชุ่มชื้นไปทุกผลิตภัณฑ์เลย ใครที่หน้าแห้งนะคะ แพ้แมสเป็นสิวจากการแพ้แมสเนี่ยเลย คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ นี่ครีมกันแดดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เอ่อ สีขาว สีขาวแบบนี้บอกเลยว่าทามาไม่วอกค่ะ มีความกลืนไปกับผิว เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ นี่ทาให้ดู แดดต้องทานะคะทุกคน ไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือว่าออกจากบ้านเราก็ต้องทานะคะ เรื่องของฝ้ากระริ้วรอยต่างๆเลยนะคะ